พอบวชเข้ามาแล้วบัดนี้นี่แหละบัดนี้การอยู่ในเพศสมณะยากกว่า บวชมานี่เราเอาอะไรมาด้วยเราเอานิสัยเดิมมาด้วย เราเอากิเลสตัณหามาด้วย ก่อนที่ว่าเราจะขัดกิเลสตัณหาออกจากใจได้นั่นแหละมันยากตรงนั้นแหละบัด ถ้าเราทนไม่ได้ ก็พากันสึกออกไปมากมายเห็นไหมล่ะ คนที่จะทนอยู่ได้ในพระศาสนานี่นี่
โยมแม่บอกว่า หิวมากอดมากสึกมาซะ
<laughs> มันเป็นเรื่องยากนะเพราะธรรมวินัยนี้เป็นเครื่องขัดเกลาอย่างดี เปรียบเสมือน ช่างนั่นนะที่มีเครื่องมืออย่างดีเพื่อที่จะ ทำไม้เนี่ยให้มันงาม ทำเหล็กให้มันงาม ขัดเพชรให้มันงาม เห็นไหม กว่าจะเป็นเพชรได้นี่
โยมยุพินว่าครูบาเจอสองด่านแล้วเนี่ยด่านที่ผมโพสต์ไม่สบายใจหนึ่งด่านและด่านโยมแม่มาให้สึกอีกหนึ่งด่าน
<laughs>
กำลังโดนทดสอบจิตใจ
เราอยู่ในขั้นตอนของการเจียระไน เห็นไหมเพื่อจะเป็นเพชรเม็ดงาม คือผู้พ้นไปจากทุกข์ แต่เมื่ออยู่ในขั้นตอนนี้บางคนบอกว่าผมไม่เจียระไนนะอ้าว
แต่อยากดี
แต่อยากดี
แต่อยากงาม
แสดงว่าท่านปฏิเสธการเป็นเพชร ดังนั้นพระศาสนานี้คือการมาฝึกตน มัน ทรมานในตอนฝึก แต่เมื่อเป็นเพชรแล้วได้ฝึกอีกไหม
ไม่ครับ
เป็นเพชรแล้วจบภารกิจในการขัดนะ เมื่อ
ใช้งานได้แล้ว
รักษาไว้อย่างเดียว
รู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ไม่ได้ไปภาวนาบัดนี้
คือเข้าใจแล้ว
วุสิตังพมจริยังกะตังกะริยัง จบพรหมจรรย์ กิจอื่น ที่จะทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มี มีแต่ผลบัดเนี่ย บ่ได้ไปปลูกกกมันแล้วบัดนี้กินหน่วยมันอย่างเดียว นี่เป็นความสบายของผู้ที่ผ่านการฝึกการหัดแล้วจึงสบายได้จึงอยู่ได้ ผู้ไม่ฝึกไม่หัดแม้จะอยู่ได้ก็อยู่อย่างไม่สบาย เห็นบ่ล่ะ
ถ้าถึงอันนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีเวลาแล้ว จะไม่มีเวลาเหลือน้อยเหลือมากแล้วมันไม่สนใจแล้วเพราะว่ายอมรับแล้วพร้อมแล้ว
สบายอีหลีบัดนี้
สักกาลาน้อมถึงขอเพิ่งผู้เจ้านาคา พญาอนันตเสสา